กอเอ๋ยกอไก่ ขอไข่อยู่ในเล้า คอขวดของเรา คอควายเข้านา คอคนขึงขัง คอระฆังข้างฝา งองูใจกล้า จอจานใช้ดี ชอชิงตีดัง ชอช้างวิ่งหนี ซอโซ่ล่ามตี ชอกะเชอคู่กัน ยอผู้หญิงโสภา ดอสัตดาสวมแบน ตอประตักหุนหัน ทอทานเข้ามาหลังนางนางพุนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องโนแนนไม่มองดอเด็กตั้งนิมนต์ตอเต่าหลังตุงทอถุงแบกขนทอทหารอดทนทอทุงคนนิยมนอหนูคอควายบอแม่ไม้ทับผมปอปลาตากลม ผอผึ้งทำรัง ฝอฝาทนทาน พอพานวางตั้งฟอฟันสะอาดจัง ฟอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคัก ยอยักษ์เขี้ยวใหญ่ รอเรือพายไป ลอลิงไต่ราว วอแหวนลงยาว ศอศาลาเงียบเหงา สอฤาษีหนวดยาว สอเสือดาวคะนอง หอหีบใส่ผ้า ดอจุฬาผ้าพยอง ออ่างเนืองนอง ฮอนกฮูกตาโต